กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านครับพร้อมจะทลายโจรกันหรือยังครับอา้าวเป่านกหวีดดังๆมีมตอบหยิบขึ้นมาตอบถ้าไม่มีอะไรก็ปรบมือกันหน่อยเร็วยิ่งวันเวลาผ่านเลยไปเรายิ่งเหนียวแน่นกันมากขึ้นและที่สำคัญครับรายการมาตามนัดมาตามนัดกำลังมากันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนๆทั้งภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหากิจไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิกและที่สำคัญมวลมหาประชาชนทั่วประเทศตอนนี้มาตามนัดมีนัดถล่มทักสินยิ่งรักกำลังจะจบกำลังจะจบพี่น้องครับ เมื่อสักครู่นี้พี่สำราญกับพี่ถนอมพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของทาริศเพ่งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมีข่าวมาสักเล็กน้อยทาริศเพ่งดิตในฐานะเลข,ขานุการของสอ,อรสอสเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะเรียกเขาว่าศูนย์รวมสัตว์ไม่ได้แล้วเพราะเขาเปลี่ยนจากสอรสอสเป็นสอ,อรสอสมันมีอออ่างแทรกเข้ามา ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจากศูนย์รวมสัตว์เนี่ยจะคิดชื่อเล่นให้สออรอสอนี่ว่าอะไรดีล่าสุดทาริศเทง่งดิตก็ออกมามารับลูกอะ่ะเกี่ยวกับเรื่องของการจะประกาศจับแกนนงแกนนนำกอพพสอนู่นนี่นั่นท่องคาถาเหมือนเดิมว่า รับเป็นคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษคดีที่เข้าข้างมันเนี่ยคดีที่โจมตีคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยกับมันมันรับเป็นคดีพิเศษหมดเลยทาริศเพงดิตะล่าสุดจะออกมารับคดีของแกนนำกบปปสเป็นคดีพิเศษนอกเหนือจากนั้นจะออกมารับคดีขวางเลือกตั้งเป็นคดีพิเศษ คีคดีอื่นๆทําไมไม่รับเราอยากจะเรียกร้องเหลือเกินว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษรับอีกสักคดีหนึ่งว่าเป็นคดีพิเศษได้ไหมคือบ้านของไอ้ทาริศท,ที่ปากช่องที่มันบุกรุกพื้นที่ป่าเนี่ยแน่จริงมึงรับเป็นคดีพิเศษหน่อยดีไหมนี่ผมเข้าไปเซิร์ชข่าวล่าสุดก่อนขึ้นมาบนเวที ดีเรับคดีอะไรเป็นคดีพิเศษดูไหมครับดีเอบอกว่ากําลังจะประกาศรับคดีไฟไหม้บ่อขยะเนี่ยเป็นคดีพิเศษในวันวัน,วนมันทําได้แค่เนี้ยคืออะไรขยะขยะอะไรเน่าเน่าอะไรเหม็นๆมเนี่ยมันถนัดนักไอ้ทาลิสเนี่ยถูกไหมถูกพี่น้องที่คดีอะไรใหญ่ๆโตโต ที่คดีอะไรที่จะสร้างความเสียหายให้กับทักษิณยิ่งรักมันไม่เคยรับเป็นคดีพิเศษนี่ไฟไหม้ขยะหน่อยเดียวโอ้เดี๋ยวรับเป็นคดีพิเศษเองไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนี่มันเป็นแบบนี้อา้าวพูดถึงทาริสไปวันนี้ผมขึ้นมาช่วงเย็นครับก็ต่อจากช่วงของเคารพธงชาติต่อจากช่วงของการสวดมนต์กันเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องอัปเดตข่าวคราวกันหน่อยผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายท่านขึ้นมาประกาศข่าวดีบนเวทีเพราะว่าวันนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพิ่งมีมติไปเมื่อประมาณสักสามชั่วโมงที่ผ่านมาชี้มูลนิคมวัยรัชพานิชหยุดปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยโรงเรียนทักษิณไปเรียบร้อยอีกคนยินดีปรบมือส่งเสียงดังๆพี่น้นงนองนี่ มูลแล้วและถามว่าตอนนี้เนี่ยณวินาทีนี้เนี่ยประธานวุฒิสภาของประเทศไทยชื่อนิคมวัยรัชพานิชอยู่หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เพราะมันหมดหน้าที่มันหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปตั้งแต่สามชั่วโมงที่แล้วแล้วพี่น้องครับผมย้อนอด,นดีตให้ฟังนะสักเล็กน้อยก็แล้วกัน ความผิดของนิคมไวรัชพานิชย์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสักกรกดาสิงหากันยาปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่าวาระที่สามของออร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาส,สอวอเนี่ยนะฮะมันน่าจะประมาณสักวันที่28กันยายนปีที่แล้วพอผ่านวาระสามปุ๊บมันก็เร่งเลยเร่งนําขึ้นทูลเกล้ามีคนส่งเรื่องนี้ไปปปอชอก็รับเรื่องนี้ไว้ วันนี้ปปชอ,ออกมาถแถลงว่าที่ต้องชี้มูลนิคมไวรัชพานิชย์เนื่องจากจำได้ไหมครับตอนนิคมนั้นนั่งในตำแหน่งประธานวุฒิสภาเวลามีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาคือสสอก็มาสวก็มานะมานั่งประชุมร่วมกันเนี่ยประธานก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรรองประธานก็คือประธานวุฒิสภาตอนนั้นสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ไปพัก นีคมไวยรัชพานิชนั่งในตำแหน่งประธานอยู่ก็มีการกระทำที่มันผิดกฎหมายรัฐมนูญแล้วก็ผิดข้อบังคับการประชุมหลายกรรมหลายวาระด้วยกันครับหลักๆคืออะไรหลักๆคือเวลาเขาพิจารณากฎหมายกันสสสวมีสิทธิ์ที่จะสงวนคำแปลยะติกมาธิการก็มีสิทธิ์สงวนการแปลความเห็นไว้เนี่ยนะฮะ แต่นิคมวัยรัชพานิชปิดกั้นไม่ให้สมาชิกได้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดทั้งปวง57คนด้วยกันนี่ผมยังไม่นับอีกกรณีอื่นนะเอาแค่กรณีนี้กรณีเดียววันนี้ปปชอลยรอยอมาบอกว่าชี้มูลเลยก็แล้วกันจากนี้ไปนิคมเลี้ยงหลานอยู่บ้านเลี้ยงหลานอยู่บ้านไม่ต้องมาแล้ว ขั้นตอนต่อจากนี้ไปเป็นอย่างไรครับหลังจากที่ปปชตัดสินเสร็จจริงๆแล้วมันมีทางเลือกสองทางทางเลือกแรกคือผ่านอายการไปที่ศาลฎีกาแผนคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่เผอิญว่ากรณีนี้นิคมไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำผิดประมวลกฎหมายอาญาก็เลยไม่ไปทางนี้ไปอีกทางหนึ่งคืออะไรไปอีกทางหนึ่งก็คือจากนี้ไปปปชจะส่งเรื่องนี้ ไปยังที่ประชุมวุธิสภาที่ประชุมวุฒิสภาต้องเรียกประชุมกันเป็นการด่วนจากนั้นประชุมกันเสียงสามในห้าเท่าที่สมาชิกมีอยู่ในสภาถ้าถอดถอนก็ถอดถอนนิคมไวรัชพานิชออกจากการเป็นนักการเมืองและอีกหปีต่อจากนี้นิคมไม่มีสิทธิ์มาย,ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าในกรณีใดทั้งสิน้นไปแล้วไปรับอย่าได้กลับมาเลยนิคมเอ๋ย นี่แหละฮะแล้วผมอยากจะบอกเลยนะครับสมศักดิ์เกียรติสุรนนร,รอจ่อคิวอยู่จริงๆเรื่องสมศักดิ์เรื่องนี้คมเนี่ยเขาส่งไปพร้อมๆกันแต่รัฐมนูญมาตราหนึ่งเขาก็กำหนดไว้ว่าปปอชอมีอำนาจตามรัฐธรมนูญ ที่จะแยกพิจารณาเรื่องของใครสำนวนไหนสำนวนส่งมาพร้อมกันเป็นความผิดของคนสองคนก็ไม่ต้องพิจารณาในคราวเดียวกันก็ได้สมศักดิ์เกยียรติรุรนน์เลี้ยงหลานอยู่บ้านก่อนตอนนี้เดี๋ยวรอต่อไปปปอชฝากบอกมาอีกแป๊บเดียวซึ่งสมศักดิ์เกยียรติรุรนนนไม่ค่อยเท่าร่หรอกเพราะว่าถ้าให้เขาหยุดหยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้เนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ต่อการเมืองถูกต้องไหมครับพราะสมศักดิ์เกียรติสุนนร์ตอนนี้ยุบสภาไปแล้วยุบสภาไปแล้วมันก็ไม่มีสภาเพราะฉะนั้นประธานสภาคือหมายถึงสภาล่างคือสสอเนี่ยจะชี้มูให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็จะไม่ค่อยส่งผลกระทบก็เอานิคมก่อนก็แล้วกันแต่นิคมกับสมศักดิ์ไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากับอีกคน ปปอชอบอกอีกไม่นานหรอกอีกไม่นานหรอกอีกแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะยิ่งลักจะตามรอยนิคมไปอีกไม่นาน <t od d ata> มวลมหาประชาชนพวกเราฝากบอกปอป,ปอชอไปเลยนะฮะฝากบอกปอปอชอไปเลยว่าวันนี้เนี่ยแค่ชี้มูลนิคมเราก็ดีใจกันสุดยอดแล้วถูกไม่ถูก มวลมหาประชาชนฝากเรียนไปยังปปชครับวันไหนที่ท่านชี้มูลยิ่งลักษณ์เนี่ยโอ้ยปากเดียวเนี่ยขอเป่าลูกวีทีแ8ดตัวเลยก็แล้วกันจะแสดงความยินดีทั่วราชอาณาจากักรใกล้กเข้ามาแล้วครับใกล้กเข้ามาแล้วครับสำหรับกรณีนี้ฮะโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างมันดุมเร้าตอนเนี้ยมันดุมเร้ายิ่งลักษณ์จนวันนี้ลางานอะ ยิ่งรักพักผ่อนอยู่บ้านไม่ไปไหนจริงๆก็อยากฝากบอกยิ่งรักว่าเอิมพักไปตลอดการมันไม่ต้องไปไหนหรอกเพราะไปไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นนะเอาเมืม่อวานี้ยิ่งรักไปไหนพี่น้องรู้ไหมเมื่อวานี้ยิ่งรักไปไปจังหวัดปทุมธานีหรืออะไรไม่ทราบไปดูไปดูที่นาเป็นแปลงข้าวสาธิตนะ่ะ ยิ่งรักไปดูที่นาไปดูแปลงข้าวสาธิตนายกไปแล้วทําไมรู้ไหมฮะเปิดประตูรถตู้ออกมาแล้วยืนอยู่ตรงบันไดรถตู้อะแล้วก็ฟังเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงนเป็นอย่างงี้เ,งงเ,งงเสร็จปุ๊บขึ้นรถตู้ไปเลยถามว่าไปแค่นี้มึงจะไปทําไมให้เจ้าหน้าที่เขาต้องนั่งเตรียมตัวอยู่บ้านไป จะเรียกหมอนงหมอนวดอะไรมานวดข้อเท้าก็ช่างเองเถอยิ่งรักอยู่บ้านไปเลยไม่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่แล้วทางที่ดีลาออกจากรักษาการไปด้วยก็ดีพอเล่าไว้ฟังเรื่องนี้แล้วพี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะฮะตอนนี้เนี่ยมันมีนักวิชาการหลายฝักหลายฝ่ายมันมีสภาเกี่ยวกับเศรษฐกิจหลายแห่งเลยครับที่ออกมากล่าวหา ออกมากล่าวหาว่าการชุมนุมของพี่น้องมวลมหาประชาชนกปปสเนี่ยเป็นตัวฉุดรั้งให้เศรษฐกิจตกต่ำลงเขาบอกว่าที่เราชุมนุมกันอยู่ตอนนี้มันทำให้เศรษฐกิจตกต่ำลงเราอยากจะบอกเลยครับว่าเหตุผลที่แท้จริงไม่ใช่แบบนั้นและวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่แท้จริงเอาคร่าวๆที่เศรษฐกิจตกต่ำลงเนี่ยมันเพราะอะไรเศรษฐกิจตกต่ำลงเพราะอะไรครับ ผมเล่าแค่สองสามเรื่องพอฮะเรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับการจำนำข้าวต้องบอกว่าพี่น้องชาวนาทั่วประเทศนี่มีจำนวนหลายล้านคนนะตีเป็นคนไม่ทราบเท่าไหร่ตีเป็นครัวเรือนก็หลายล้านครัวเรือนละและในครัวเรือนท่านก็ไปคูณกันละเวงครอบครัวไหนใหญ่หน่อยก็ห้าหกคนครอบครัวไหนเล็กหน่อยก็สองสามคน ล่าสุดรัฐบาลก็ยังไม่จ่ายเงินให้กับชาวนาวันนี้มีเดินขบวนเข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะฮะเอาปลบมือเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาที่กำลังมาหน่อยมันเป็นแบบนี้ครับในหมู่บ้านต่างๆตามภาคเหนือภาคอีสานจังหวัดที่เขามีการปลูกข้าวเนี่ยนะฮะถามว่าตัวเงินที่อัดฉีดลงไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเงินที่มาจากไหน อา้าสมมุติเป็นตำบลตำบลหนึ่งอำเภออำเภอนึงอใน,นจังหวัดที่มีการปลูกข้าวการเอายกตัวอย่างจังหวัดไหนดีล่ะเอาจังหวัดไหนเอาจังหวัดศรีสะเกดก็ได้สมมุติในหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นมีห้างมีร้านค้ามีร้านที่เปิดขายนั่นเปิดขายโน่นเปิดขายนี่แต่ถามว่าถ้าสมมุติชาวนาในจังหวัดนั้นๆเขาไม่ได้เงินจากการจำนำข้าว ร้านค้าพวกนั้นมันจะมีลูกค้าไหมครับไม่มีลูกค้าในธุรกิจต่างๆก็ต้องลดลงคนไม่จับจ่ายคนไม่ใช้สอยไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเศรษฐกิจหลายจังหวัดที่ตัวเลขตกต่ำมันเพราะว่าชาวนาไม่ได้เงินเพราะว่าถูกพวกทักสินมันโกงไปถูกไม่ถูกพี่น้อง นี่แล้วข่าวล่าสุดเขาบอกเนี่ยยอดของการซื้อมเมล็ดพันธุ์ของชาวนาหมายความว่าอะไรครับชาวนาก่อนจะปลูกข้าวก็ต้องไปซื้อมเมล็ดพันธุ์มาก่อนก่อนจะหว่านลงไปในที่นาถูกไหมฮนะล่าสุดครับยอดซื้อมเมล็ดพันธุ์ข้าวตกต่ำลงถึง 9กกว่าเปอร์เซ็นต์สงสารพี่น้องชาวนาเหลือเกินไม่มีเงินไปทํานากันในฤดูการต่อไปแล้วครับพี่น้องไม่มีแล้วครับสงสารชาวนามากมีแต่ไอ้พวกนิ่วล้อทักษินเนี่ยแหละที่มันยังคงขูดรีดและทระมานชาวนาอยู่ต่อไปเช่นเดียวกับอะไรครับพี่น้องครับประมาณสักเมื่อไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมลงไปภาคใต้ ผมไปที่จังหวัดสงขลาผมไปที่จังหวัดตรังไปดูงานเกี่ยวกับเรื่องของยางพาราเช่นเดียวกันครับเศรษฐกิจทั้งหมดทั้งปวงของพี่น้องชาวใต้ก็ตกต่ำลงทุกประเภทเนื่องจากราคายางมันตกต่ำเหลือเกินตอนนี้ลงไป40-50บาบาทต่อกิโลกรัมแล้วชาวสวนยางไม่ไหวแล้ว ขี้ยางทุกวันนี้เอาไปกองไว้มันยังไม่มีใครมาขมโมยไปเลยเป็นแต่ก่อนเนี่ยขี้ยางเนี่ยกองทิ้งไว้มันขมโมยกันได้ทุกคืนยางมันไม่มีราคาแล้เว,วย้ยเอาไหนขอเสียงชาวสวนยางหน่อยเนี่ย น้ำยางสดราคาตกยางแผ่นราคาตกลมควันแล้วก็ยังราคาตกเป็นก้อนก็ยังราคาตกขี้ยางยังราคาตกเลยยิ่งลักเอ้ยแล้วมันก็เหมือนกันกับภาคเหนือภาคอีสานภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางอะชาวนาไม่มีเงินร้านค้ามันก็ต้องปิดตัวลง พราะประชาชนมันไม่มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยเช่นเดียวกันกับที่ภาคใต้ร้านค้าต่างๆปิดตัวลงซบเศาไปหมดเพราะอะไรเพราะยางมันราคาตกเพราะยางมันราคาตกชาวสวนยางไม่มีเงินแล้วร้านค้ามันจะมีลูกค้าได้ยังไงเราวะมียางที่ไหน40บบาท50บาท เรียกร้องกันขอ80บาท80บาทมันยังทําให้ไม่ได้โถเอย้ยสมัยที่แล้วเนี่ย160 170เขาก็ทําได้โว้ยประกาศให้รู้โอ้พูดแล้วมันอึดอัดหน้าหนักใจเหลือเกินดัชนีตัวสุดท้ายที่อ้างกันเหลือเกินครับเศรษฐกิจตกต่ำแล้วตอนนี้การท่องเที่ยวไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยเลยซบเซาเหลือเกินอะ ทะเลป่าเขาลำนาวไพรน้ำตกหมู่บ้านก็ที่เคยเป็นมนต์เสน่ห์ของประเทศไทยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเหล่านั้นซบเซาลงหมดมันไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วมาโทษมวลมหาประชาชนทำไมเราก็ชุมนุมของเรากันอยู่เท่านี้ฝรั่งมันไม่มาเที่ยวสวนลุมมันก็ไปเที่ยวที่อื่นได้นี่แล้วบอกเลยนะ บอกเลยยิ่งลักอย่ามาโทษวนมหาประชาชนไปฉุดการท่องเที่ยวไอ้ตกต่ำก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลเองไปประกาศพอรอกฉอุกเฉินก็เตือนตั้งแต่แรกแล้วอย่าประกาศพอรอกฉอุกเฉินพอประกาศปุ๊บนักท่องเที่ยวมันก็หดไม่ต้องมาไม่ต้องมาโทษวนมหาประชาชนไปโทษไอ,สอ,อ,สอ้สรสศูนย์รวมสัตว์พรกฉุกเฉินที่มึงประกาศไปนั่นแหละทันทีเลยวันนี้ วันนี้ทำไมครับทันทีเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สบยีไม่รู้จำไม่ได้เมื่อวันที่19คือวันแรกของการที่ยกเลิกพรกฉุกเฉินประกาศใช้เพียงแค่พรบรความมั่นคงหลายประเทศตอนนี้เขาปรับแล้วครับ ดัชนีความเชื่อมั่นในการที่จะให้ประชาชนของเขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยฉับพลันที่ยกเลิกพรกฉุกเฉินทุกประเทศบอกหมดเลยเอา้าเดินทางมาประเทศไทยได้แล้วเห็นไหมมันเป็นเพราะพรกฉุกเฉินปูหมดเวลาผมวันนี้แล้วฮะลากันไปฝากอย่างเดียวสำนักงานตำรวจแห่งชาติสอ,อรอสอหน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยงาน ไปขยันจับมือปืนป๊อปคอนไปขยันจับคนนั้นคนนอนคนนี้ออกหมายจับได้ดิบได้ดีทุกวี่ทุกวันฝากหมายจับคนหนึ่งเอะผมทนไม่ไหวจริงๆอะ่ะต้องบอกแล้วว่า,วาต้องไปจับมาให้ได้วันนี้พรุ่งนี้คือไอตั้งอาชีวะได้ดูคลิปไปแล้วใช่ไหมครับตั้งอาชีวะนี่ผมบอกเลยนะฮะ ผมเพิ่งบอกไปในรายการฟ้าทลายโจรผมจัดวันนี้ผมบอกไปในรายการว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าเมื่อไหร่ยังจับตั้งอาชีวะไม่ได้ผมจะพูดทุกวันว่าตำรวจไปจับตั้งอาชีวะมาให้ได้พูดมันทุกวันจนกว่ามันจะไปจับไม่ได้ทิ้งท้ายทินท้ายครับทิ้งท้ายตรงนี้หากรัฐบาล จะคิดอะไรก็ตามเกี่ยวกับตั้งอาชีวะมีทางเลือกสองทางผมบอกตรงนี้นะครับถ้าท่านไม่สนับสนุนการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทางเลือกท่านมีทางเดียวไปจับไอ้ตั้งมาลงโทษให้ได้ทางที่สองถ้าท่านยังไม่จับไอ้ตั้งอาชีวะให้ได้เราจะสรุปตรงนี้ว่าไอรัฐบาลนี้มันสนับสนุนการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แล้วเจอการโอกาสหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับจัดครับจัดจัดหันลังหน่อยอฮะกล้องจับหน่อยด้วยฮะโอ,โอ้โหพูดเรื่องนอ้ำยางนา้ำยางไม่ไหลแต่เหงื่อจัดไหลโชคเลยแสดงว่าถึงเป็นคนสุขภาพดีมากสุขภาพดีอ้พพาวเพรามืันครับจัดเีมาก,กาญนะภัยริน